ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ Iminachannel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังหัวข้อในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์ของการเดินจงกรม ก่อนจะไปรับชม รับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ การเดินจงกรม ผู้ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสามเณร อุบาสก อุบาสิกา สามารถรักษาศีลให้สำรวมดีแล้ว การทำสมาธิภาวนา ก็เป็นไปได้ง่ายแต่ถ้าผู้ปฏิบัติไม่สำรวมรักษาศีลให้บริสุทธิ์แล้ว การทำสมาธิภาวนา ก็จะเป็นไปได้ยาก ทำไมท่านจึงพูดได้ว่า เช่นนั้น ก็เพราะว่าเรารักษาศีลให้บริสุทธิ์แล้ว ก็เท่ากับว่าเป็นการปราบกิเลสอย่างหยาบได้แล้ว ดังนั้น เมื่อเราทำสมาธิควบคู่กันไป ก็สามารถเป็นไปได้ง่าย สำหรับการทำสมาธินั้น เราจะกำหนด พุทโธเป็นอารมณ์ หรือเรียกว่าเอาพุทโธเป็นเป้าหมายก็ได้ หรือว่าจะกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ หรือเป็นเป้าหมายก็ได้ เป็นต้น อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะชอบอย่างไหน หรือถูกจริตกับสิ่งใดเมื่อเรากำหนดสติของเราตั้งมั่นอยู่ที่ไหน จิตของเราก็ให้อยู่ที่นั่น เพราะสติเป็นเครื่องผูก เป็นเครื่องครอบงำ เป็นเครื่องบังคับ นอกจากสติและความรู้แล้วไม่มีสิ่งไหนในโลก ที่จะสามารถบังคับจิตให้สงบลงได้ เมื่อเราต้องการบำเพ็ญสมถะ เราต้องเจริญสติให้มากๆการฝึกหัดทำสมาธิภาวนานี้ ในตอนแรกๆ จะทำได้ยาก มักจะมีอาการปวดเมื่อยตามแข้ง ตามขา หรือตามเอว ตามหลัง ในตอนแรกๆ จะต้องอาศัยความอดทน และต้องอาศัยความฝืนอยู่มากพอสมควร แต่เมื่อกระทำไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็จะรู้สึกเคยชิน อาการปวดเมื่อยต่างๆก็จะค่อยๆหายไป เมื่อเรารู้สึกปวดเมื่อยแล้วท่านจึงแนะนำให้เปลี่ยนอิริยาบถ จากนั่งสมาธิไปเป็นการเดินจงกรม ซึ่งกำหนดใจในขณะเดินจงกรมนั้นก็เหมือนกับเรากำหนดเวลาที่เรานั่งสมาธินั่นเอง เพียงแต่ต่างจากการนั่งเป็นการเดินเท่านั้น อานิสงส์ของการเดินจงกรม ในคัมภีร์ปัญจกนิบาต อังคุตตรนิกาย พระสุตตันตปิฎก พระพุทธเจ้าได้ตรัสอานิสงส์หรือประโยชน์ของการเดินจงกรมไว้ว่ามี5ประการคือ 1. เป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล 2. เป็นผู้อดทนต่อการทำความเพียร 3. เป็นผู้มีอาพาธน้อย 4. อาหารที่บริโภคเข้าไปย่อยง่าย 5. สมาธิที่ได้ในขณะเดินจงกรมอยู่ได้นาน อธิบายเพิ่มเติมสำหรับอานิสงส์5ประการของการเดินจงกรมดังต่อไปนี้ 1. เป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล คือการเดินจงกรมนี้ทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นผู้อดทนในการเดินทางไกล คือเดินได้ทน เดินได้นาน และเดินได้ไวด้วย เพราะมีร่างกายแข็งแรง เนื่องจากฝึกเดินเป็นประจำ 2. ทนต่อการทำความเพียร คือการเดินจงกรมนี้ทำให้เป็นคนอดทนต่อการทำความเพียร คำว่าทำความเพียรในที่นี้หมายถึง ผู้ทำความเพียรเพื่อชำระจิตใจให้สงบ เพื่อทำลายกิเลส หรือเพื่อพัฒนาจิต เพราะผู้ที่ฝึกจิตถ้าเพียงแต่นั่งอย่างเดียว ไม่เดินจงกรมเลย จะนั่งไม่ได้นาน เพราะความเมื่อยมักจะมีมาก แต่ถ้าหากว่าผู้ฝึกจิตเดินจงกรมสลับการนั่ง จะทำให้การทำสมาธิเป็นไปได้นาน นักปฏิบัติจึงมักจะใช้การเดินจงกรมสลับกับการนั่ง เพราะทำให้อดทนได้ และปฏิบัติติดต่อกันได้เป็นชั่วโมง หรือแม้แต่เป็นวันก็ยังทำได้ และจะทำให้การฝึกจิตได้ผลไวขึ้น 3. เป็นผู้มีอาพาธน้อย คือ ใครก็ตามที่เดินจงกรมอยู่เสมอเป็นประจำ จะมีสุขภาพสมบูรณ์แน่นอน ดังที่นายแพทย์ทั้งหลายแนะนำให้ประชาชนออกเดินเล่นในตอนเช้าๆ เพื่อออกกำลังกายและเพื่อสูดอากาศบริสุทธิ์ โดยชี้ให้เห็นผลของการเดินว่าทำให้โรคหลายชนิดหายไปได้ เช่น โรคเบาหวานทำให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ไม่ค่อยเจ็บป่วย ซึ่งพระพุทธองค์ทรงค้นพบคุณประโยชน์ของการเดินนี้มาด้วยพระองค์เอง ก่อนแพทย์ในปัจจุบันเป็นเวลานานถึง 2,500 ปีกว่ามาแล้ว แต่ไม่ใช่ทรงสอนให้เดินเล่นอย่างคนทั่วไปเดินกัน แต่ทรงสอนให้เดินจงกรม เพื่อบริหารจิตเป็นสำคัญ และให้เป็นผลดีแก่การบริหารกายด้วย ฉะนั้น ผู้เดินจงกรมจึงมีอาพาธน้อย มีสุขภาพดี ทำให้มีอายุยืน 4. อาหารที่บริโภคไปย่อยง่าย คือใครก็ตามถ้ารับประทานอาหารแล้วมัวแต่นั่งนั่งนอนนอนไม่ค่อยเคลื่อนไหวหรือไม่ค่อยทำงาน การย่อยอาหารก็ไม่ค่อยสะดวก เพราะร่างกายไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว ร่างกายก็ใช้พลังงานน้อย อาหารที่บริโภคเข้าไปมักจะตกค้างอยู่ทำให้เกิดอาการท้องขึ้น ท้องเฟ้อได้ง่าย แต่ถ้าเดินหรือทำงานอันเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกาย การย่อยอาหารในร่างกายก็สะดวก ย่อยง่าย ไม่ทำให้ท้องอืด ท้องเฟ้อ เป็นเหตุส่งเสริมสุขภาพให้ดีขึ้น ทำให้ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะการเดินจงกรมทำให้น้ำย่อยหลั่งออกมา ย่อยอาหารประเภทต่างๆได้ง่าย 5. สมาธิที่ได้ในขณะเดินจงกรมอยู่ได้นาน ข้อนี้เป็นอานิสงส์โดยตรงของการเดินจงกรม ถ้าใครได้ฝึกการเดินจงกรมแล้วจะเห็นอานิสงส์ข้อนี้ชัด คือจิตของผู้เดินจงกรมแล้วไปนั่งสมาธิ จะสงบไวกว่าผู้ที่นั่งแล้วเดินไปจงกรม ข้อนี้อาจจะเป็นเพราะเลือดลมเดินสะดวก หรือเพราะจิตมีสติควบคุมให้สงบเป็นพื้นมาก่อนแล้วนั่ง จึงทำให้จิตใจสงบไวและสงบได้ง่ายกว่านั่งสมาธิอย่างเดียว สมาธิที่ได้ในขณะเดินจงกรมนี้ดำรงอยู่ได้นาน คือเสื่อมยาก ในบางครั้งเมื่อเราทำสมาธิได้แล้ว เมื่อจิตเริ่มรวมจะเกิดอาการต่างๆ เช่น มีความรู้สึกว่าเบามือทั้งสองข้าง ซาบซ่านตามร่างกาย ขนลุกขนพอง คล้ายกับพบสิ่งที่น่ากลัว มีอาการตัวเบาหวิวเป็นต้น บางคนเมื่อรู้ว่าจิตเริ่มจะรวม จึงค่อยดูว่าจิตจะรวมอย่างไร จิตก็รวมไม่ได้ สมาธิก็ไม่เกิด อันนี้เป็นการกระทำผิด เมื่อเรารู้ว่าจิตของเรากำลังจะรวม ให้เรากำหนดผู้รู้นิ่งอยู่สติกับใจอย่าให้เคลื่อนจากกัน อย่าให้สติเคลื่อนไหวไปกับอาการใดๆ เมื่อสติไม่เคลื่อนไหวไปกับอาการใดๆแล้วจิตก็รวมเอง บางครั้งก็รวมสนิทเลย เปรียบเหมือนเอาไม้ปักลงไปในน้ำที่ไหลเชี่ยว ปักให้นิ่งไว้อย่าให้เคลื่อนไปตามน้ำ อย่าให้จิตเคลื่อนจากผู้รู้ ผู้ที่สามารถทำจิตรวมได้ แล้วก็ให้กำหนดจิตตามเดิม กำหนดอย่างไรที่ให้จิตรวมกันได้ก็กำหนดอย่างนั้น ถ้าจิตรวมสนิทก็อย่าเพิ่งออกจากสมาธิเสียทีเดียว ก่อนออกจากสมาธิให้พิจารณาเสียก่อน เราจะได้ทราบว่า เราบริกรรมอย่างใด ตั้งสติอย่างใด ละวางอารมณ์สัญญาอย่างใด จิตของเราจึงรวมได้เช่นนี้ ถ้าเราสามารถพิจารณาถึงกรรมวิธีต่างๆได้ ก็จะเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติในครั้งต่อไป ขอย้ำอีกครั้ง กำหนดให้แน่วแน่นิ่งอยู่กับผู้รู้ สติกับผู้รู้อย่าให้เคลื่อนไปตามอาการใดๆ จิตก็จะรวมได้ เพราะสติอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าขาดสติก็นั่งหลับเกิดอาการฟุ้งซ่านจิตไม่รวมเป็นต้น พูดตามปริยัติสติแปลว่าความระลึกได้ในกิจที่กระทำ แม้คำพูดทั้งในอดีตและปัจจุบัน ในทางปฏิบัติสติแปลว่าระลึกอยู่ที่ใจ ไม่ให้รู้ไปตามสิ่งอื่น ถึงจะมีสัญญาอะไรก็ไม่ให้เคลื่อนไหวไปตามอาการนั้น กำหนดรู้นิ่งไว้อย่างนั้นระลึกอยู่ที่ใจ ใจก็หมายถึงผู้รู้ เมื่อสติกับใจบังคับกันแนบนิ่งดีแล้ว จิตก็จะรวมสนิท เมื่อเรานั่งกำหนดแล้ว ขณะที่เราเบาเนื้อเบากาย ก็ให้เรานิ่งไว้อยู่กับผู้รู้ คำบริกรรมต่างๆ ก็ให้เลิกบริกรรม ให้เอาแต่สตินิ่งไว้ ให้ระลึกแต่ผู้รู้เท่านั้น ตามธรรมดาสติมักจะส่งไปภายนอก ชอบเล่นอารมณ์สังขารที่ปรุงแต่งไม่ว่าจะคิดดี คิดร้าย คิดไม่ดี ไม่ร้ายเราก็จะต้องพยายามฝึกหัดละวางอารมณ์เหล่านี้ อย่าให้จิตส่งออกไปภายนอก ให้สติอยู่ที่ผู้รู้เท่านั้น เมื่อเรานั่งสมาธิภาวนา เรากำหนดคำบริกรรมใดๆก็ตาม ถ้าเราเผลอจากคำบริกรรมนั้น เมื่อเรารู้สึกว่าเราเผลอไปรับรู้อารมณ์ภายนอก ก็ให้รีบกลับมาบริกรรมอย่างเดิมตามที่เราเคยปฏิบัติมา สำหรับเรื่องอานิสงส์ของการเดินจงกรมนั้น พระพุทธศาสดานำมาแสดง5ประการ แต่ไม่ได้หมายความว่าผลดีหรือประโยชน์ของการเดินจงกรมนั้นจะมีแค่นี้เท่านั้น เพราะเมื่อเดินจงกรมพร้อมกับการภาวนา อาจเป็นได้ทั้งสมถภาวนา และวิปัสสนาภาวนา ซึ่งเป็นหนทางสู่มรรคผล นิพพานต่อไปได้ อีกทั้งยังเป็นการปฏิบัติบูชาอีกด้วย น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาขาอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวรุวันจังหวัดขอนแก่นมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับข้อคิดดีๆจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ Iminachannel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้ขอทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆและมีความสุขทุกวันค่ะ